ลูกค้ามารับรถครับทุกคน สี่ประตูดีแม็ก ลูกค้ามารับรถครับทุกคน ดีแม็ก สี่ประตูครับทุกคน เดินทางปลอดภัยนะทุกคน โชคดีเดินทางปลอดภัยครับ ร่ำรวยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 พบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลูกค้า ลูกค้ามารับรถกันทุกคน